สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เรามีเมนูขนมเปี๊ยะไส้ไข่เค็มมาฝากจ้า ไปดูส่วนผสมกันเลยจ้า ตั้งกระทะใส่กะทิ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สารให้ความหวาน แปดสิบ กรัม แป้งแอลมอนด์ สองร้อย กรัม จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลย โดยใช้ไฟกลางนะจ๊ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดี เติมน้ำมันมะกอก ยี่สิบ กรัมจ้า ขั้นตอนนี้ใช้แรงหน่อยนะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ จนแป้งไม่ติดกระทะ และส่วนผสมทุกอย่างงวดเข้ากันดี เติมเนยจืด สิบ กรัม คนต่อไปอีกเรื่อยๆ ให้ส่วนผสมแห้งดีเลยจ้า เริ่มจะได้ที่แล้ว พักแป้งไว้ได้เลย จากนั้นก็มาปั้นกันเลยจ้า ไข่แดงเรานำไปอบในไมโครเวฟก่อน หนึ่ง นาทีนะจ๊ะ เราใช้แม่พิมพ์นะจ๊ะ จะได้รูปร่างสวยๆ ดังในภาพ จากนั้นเราก็จะมาทาหน้าด้วยไข่แดงจ้า เราใช้ไข่แดงสองฟองนะจ๊ะ แต่งหน้าด้วยงาดำอีกเล็กน้อย เสร็จแล้วนำไปอบเลยจ้า เราใช้หม้ออบลมร้อนนะจ๊ะ ไฟหนึ่งร้อยหกสิบ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีจ้า ครบเวลาแล้วจ้า ว้าว เหลืองน่าทานจริงๆเลย ขนมเปี๊ยะไส้ไข่เค็มสูตรคีโตของเรา ฝากติดตามเมนูคีโตใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ